กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า พี่น้องจ้า วันนี้ก็เป็นที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ได้สาวบนผ้าขาวป้าเด้อพี่น้องเด้อจะเป็น เอ พี ที่หนึ่งเก็บเห็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นกันว่าสิได้เห็ดบ่พี่น้องมาลุ้นกันเรื่องเด้อว่าสิได้เห็ดบ่ มาเบิ่งคำว่าได้เห็ดยังเอาเห็ดขมขมเขาเนาะพี่น้องเอาไปหนึ่งไว้เอาไปต้มไว้เนาะพี่น้องเนาะ ไปดู โอ้พี่น้องยังมาพอพอดีจ้ะพี่น้อง นี่ ยังมาพอพอดีเลยเห็ดเผิงขมดอกแรก เห็ดเผิงขมดอกแรก ดอกงามๆที่พี่น้องมันถือฝน นี่จ้ะพี่น้อง ขมดอกแรกดอกงามๆ ดอกสวยงามมากตัดตีนไว้พี่น้อง ให้มันเกิด เอาเป็นหนึ่งพี่น้องต้มแล้วก็แช่แช่อัน แช่แข็งไว้ถ้ากินย่ามมันมีเห็ดหน้าแรงเนาะพี่น้องเนาะหรือย่ามดำหน้าก็ได้ที่เห็ดบ่ออกนี่พี่น้อง ได้แล้ว แหกมาแล้วบัดนี้ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ดอกแรกแหกมานมาแล้วจ้า ดอกแรกแหกมานมาแล้วจ้าโอ้ย กำลังงามพี่น้องกำลังงาม เก็บมาเลยนะจ๊ะ ดอกกำลังสวย คนก็มาเก็บหลายเด้อพี่น้องคน นี่พี่น้องดอกนึง มือโป๊กไว้มือน่ะพี่น้องมาเอาเนี่ย เด็ดขาไว้ ไว้ต้มมือน่ะก็ดอกงามงามเด้ ดอกสวยมากเลยนะเอาไปต้มมือนะ นี่จะพี่น้องดอกนึง หน่อยสิ เก็บไปเลย เหลือไว้เขาก็เอามาเขี่ยเอา นี่อีกดอกนึง โอ้ดอกยังงามดิพี่น้อง ตรงนี้สวยอยู่นะเนี่ย สวยอยู่ อีกหนึ่งดอก เอ้าหัวหลุด <laughs> หัวหลุดสามพี่น้อง อยู่ข้างในอยู่พี่น้อง มีอยู่มีอยู่พอได้เก็บพี่ดอก นี่ หนึ่งดอก ดอกงามอยู่พี่น้อง โอ้ยอีกดอกมัน อยู่ไหนจ้ะล่ะ เออเออเออ หมดกัดแล้วพี่น้อง โอ้ย หมดเต็มหัวนึง โอ้ย โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยหมดหมดหมด เออเออเออ โอ้ยพี่น้องดอกนึง ดอกกำลังงาม ทำนี่พี่น้องเอาไปต้ม ต้มนี่แซ่บแซ่บ ต้มแค่น้ำตาลโดดได้ดอกมัน เออมีอยู่พี่น้องแถวนี้ก็มีอยู่ ใช่ละ เห็นอยู่ดอกหนึ่งมาหันเอา เสียสมบัติ พี่น้อง นี่จ้าดอกมัน โอ้นี่ดอกใหญ่ พี่น้องดอกใหญ่ ดอกน้อย นี่พอได้เก็บอยู่แต่พี่น้องอยู่นี่ นี่พอได้เก็บอยู่ ดอกงามงามเด้ แม่ดอก ลูกปูอยู่ พี่น้องดอกนึง เห็ดเพิ่งยูคา กำลังออกเลยนะคะ พี่น้อง นี่เด็กสีทั่วกลกระต้าแล้วล่ะ ดอกนี้ก็สวยเลยพี่น้องดอกนี้ ดอกนี้สวยเลยจ้า เห็ดเพิ่งขมงามงาม พี่หนึ่งดอกพี่น้อง คือดอกงามแต่ตัวนี้ เห็นบ่ โอ้ยดอกหน่อยมันกันอันนี้พี่น้องดอกหน่อยกัน เห็นบ่ ดอกงามงามได้เนี่ย ดอกใหญ่ใหญ่ตัวเนี้ยอู้ยขาพี่น้องอู้ ขา เบิ่งขาทีละ โอ้ย เจออีกแล้วพี่น้อง โอ้ตัวนี้ก็สวยพี่น้อง ตัวนี้ก็สวยโอ้ย ขอเก็บรูปก่อน อืม อืม ดอกสวยมากๆเลย สะสมไปพี่น้อง ดอกนึงพี่น้อง ดอกงามๆ คุณอีกดอกนึง โอ้ย ใช่ล่ะโอ้บางใบใหม่พี่น้องเอ้ย ดอกนี้สวยจังเลยขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ อืม ดอกงามๆเห็นบ่ พี่น้อง นี่ อีกดอกนึงพี่น้อง มันเอาว่าเมิด นี่ ดอกงามงามอันนี้ก็ได้ โอ้ย มันต้นต้นแท้ มึงดอกที่พี่น้องเอ้ย ขากระบักใหญ่ โอ้ยพุทธะ เป็นพี่ราขาเพื่อน โอ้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  โอ้ยสวยสวยสวย พี่น้องโอ้ย ดอกน้อยๆเนี่ย ที่พิษใบมือน่ะแล้วพี่น้องเนี่ย นี่ดอกนึง ห่วยทั่วก่อนก็ต้าเลยได้นี่ ดอกนี้ก็งามคือเก้าพี่น้องมึงแน่อุ้ย งามคือเก้าดอกนี่เฮ็ดอุปุอยู่ พุทธะมึงขาพี่น้อง อืมยิบเอาอย่างนี้เลย ปาดขาโอ้ย มันตะหักเอาก่อนเดี๋ยวเนาะ อันนี้ก็เป็นเงาพี่น้อง ตัวเก็บคือเก้าเดี๋ยวเข้ามาเอา <laughs> เงา เดี๋ยวเอามาเคี่ยวเอา เพราะว่าถ่ายลงคลิปแล้วเดี๋ยวก็หูว่าเฮ็ดออก นี่พี่น้อง ดอกกำลังงามงามตอนเนี้ย สองดอก ดอกสวยๆ งามพี่น้องนี่ พอดีแกง มาหอดบ้านแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องได้เยอะเห็ดได้ซ้ำนี่ เห็นว่าพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้ ได้แกงหมอนึงอยู่ดอกอืม เดี๋ยวก็สิไปล้างพี่น้องล้างก็สิต้มต้มแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ถ้ากินนะพี่น้อง เก็บไปหลายๆอุ้ยดอกงามไม่ได้พี่น้องดอกมัน ดอกงามงาม เห็นปะ ดอกสิ ดอกสวยอยู่ ไปเก็บไปบอนหนึ่งบ่เด็ดค่ายให้เบิ่งนี่ดอกสิสวยอยู่เด้พี่น้อง มีดอกหนึ่งดอกเท้าๆแต่เอาส้มมาได้ คนพ่อไปพอมั่งหมู่บ้านนี่คิดว่า สงสัยคนพ่อเดี๋ยวพอคนนั้นละ อืม เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ที่สาวบนหัวที่นี้ก็นะคะพอกันใหม่คลิปหน้าที่พี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณ ทุกๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนแหละครับพี่น้อง <laughs> บอกพี่บอกคือพี่น้องเนาะอืม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มากดไลค์ที่มาคอมเมนต์จ้าพอกันใหม่อีอัน อี พี ที่สองเด้อมื้อนี้เป็น อี พี แรกที่เก็บเห็ดป่าที่พี่น้องเด้อได้เฮ็ดเป็น อี พี อี พี ไปจ้ะพี่น้องอือต่อไปที่ไม่จะเก็บเห็ดแน่ไปเบิ่งเบิ่งบุญไฟแน่เด้อพี่น้องเด้อพอไม่คลิปหน้าค่ะ